เพิ่งตัดคลิปนั้นเสร็จนะคะ แล้วก็มานั่งกินข้าว เดี๋ยวจะบอกว่าการค้นหาเพลงที่ง่ายที่สุดนะคะ ที่ Kinemaster เขามีเครื่องมือไว้ให้ มี กินอะไรที่มันย่อยง่าย นะ เหมาะกับวัยชรา บ้าเหรอ ไม่ใช่ กินอะไรที่มันย่อยง่าย มันจะได้เอาไปแบบใช้ประโยชน์ได้แบบทันทีทันใด ไม่ต้องผ่านกระบวนการเยอะ อย่างคอนเทนต์ที่เราทำและแบบย่อยง่ายๆ ไม่ซับซ้อนไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ประมาณนี้ เพราะนั้นวันนี้มีคอนเทนต์ที่แบบย่อยง่าย ง่ายมากๆ กับการที่ จะหาเพลงแป๊บหนึ่งกินข้าวก่อน เนาะ กินได้กิน มาค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาใส่เสียงเพลงกันแบบชนิดที่แบบง่ายมาก ง่ายสุดๆนะคะ โดยที่จริงๆแล้วเนี่ย Kinemaster เนี่ยเขาเพิ่งพัฒนาเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็สะดวกมากๆสำหรับคนที่ต้องการค้นหาเพลงที่อยู่ภายใน ตัวของ Kinemaster นะคะ ไม่ว่าการที่เราไปดาวน์โหลดมาจากข้างนอก หรือว่าเราไปดาวน์โหลดมาจากส่วนที่เป็น Asset ของ Kinemaster เองก็ตามนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้ง่ายมาก นะคะ ก็คือสิ่งนี้ค่ะ เริ่มต้นก็คือ ถ้าเราจะใส่เสียงก็ไปที่จุดแรกที่จะใส่เสียง แล้วก็ไปใช้คำสั่งเสียงนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ซ้ายมือนี่อ้อยไม่อธิบายแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้อธิบายไปแล้ว แล้วก็สิ่งที่เราจะสังเกตเห็นก็คือด้านบนสุดค่ะ ด้านบนสุด ขวามือบนสุดนะคะ จะมีสัญลักษณ์อยู่ 3 ตัว นั่นก็คือสัญลักษณ์ที่เป็นเครื่องหมายกากบาท เครื่องหมายกากบาทเนี่ยนะคะ คือถ้าเราแตะตรงนี้มันจะปิดหน้าที่เป็น Audio Browser ออกไป สัญลักษณ์ที่2เนี่ยก็คือเรารู้กันดีเวลาที่เราจะไปดาวน์โหลด สิ่งที่เป็น Shop Asset ของร้านค้า ส่วนอันที่3เนี่ยค่ะ นี่แหละคือตัวสำคัญมากๆเลย ที่เราจะเอาไว้ใช้นะค้นหา สัญลักษณ์เนี่ยก็จะเป็นแว่นขยาย เราก็จะคุ้นๆกันนะคะ ว่าไอ้ตัวแว่นขยายเนี่ยคือสัญลักษณ์ของการ search หรือการค้นหา ทีเนี้ยหลักการในการค้นหาเนี่ยเขาก็จะบอกไว้ใน ที่เป็นช่องนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูทันทีที่เราแตะลงไป เขาบอกว่าให้ค้นหาด้วยชื่อเพลงและศิลปินนะคะ ให้ค้นหาชื่อเพลงและศิลปิน เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าเราก็จะต้องรู้ในเบื้องต้นนะคะ ศิลปินชื่ออะไร เพลงชื่ออะไรนะ หรือว่าอัลบั้มอะไร เอาสัก หนึ่งอย่างสองอย่างนะคะ ที่เรารู้เนี่ยเอามาทำการ search หรือว่าเอามาใส่ในช่องค้นหานั่นเอง เพื่อให้ระบบของแอป Kinemaster นะคะ เขาค้นหาให้อย่างเช่น สมมติว่า We wish you Merry Christmas ใช่ใช่ตัวนี้ใส่ลงไป ใส่แค่คำเดียวลองดูนะ จะเจอไหมลองดูนะ เขาขึ้นมาให้แล้วนะคะ หลังจากที่อ้อยเนี่ยใส่คำว่า V เฉยๆลงไป เพราะนั้นเราเลื่อนดูเนาะสามารถค้นหาเจอ เพราะว่าเราเนี่ยรู้ชื่อเพลงถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้ชื่อเพลงนะคะ แต่เรารู้ศิลปิน หรือว่าวงที่เขา เล่นเพลงนั้นล่ะเช่นนี้วงนี้ นะคะ วงนี้ชื่อวง Six รู้ไหมว่าเจอไหมนะ มีจริงๆด้วย
Okay.
ก็ไปลองทำดูนะคะ เมื่อก่อนก็ยังไม่มีตัวนี้เข้ามานะคะ เวลาจะหาเพลงก็ค่อนข้างที่จะยาก ก็ขอบคุณนะคะแอปพลิเคชันที่เขาพัฒนาสิ่งที่จะอำนวยความสะดวกให้กับ เหล่าบรรดาของคนทำวิดีโอด้วยนะคะ ว่ามันสามารถ support ในส่วนนี้ได้ใช้เวลารวดเร็วในการค้นหานะคะ ก็ฝากไว้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย